ตัวแม่ก็แสบได้กว่าจะเป็นปูไปรยา หวนรำลึกเล่าวีรกรรมแสบกับเอศุภชัย บอกเลยจำไม่ลืม mayahotnewsupdate บินตรงกลับมาที่ประเทศไทยแลนด์อีกครั้งสำหรับนางเอกสาวปูไปรยา เพื่อประกาศข่าวดีให้ทราบอย่างเป็นทางการนะคะ ว่าเตรียมจะลั่นระฆังวิวาห์กับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติในปลายปีนี้แล้ว จากนั้นนะคะสาวปูไปรยาของเราถือโอกาสเดินทางไปหาอดีตผู้จัดการเอศุภชัยค่ะที่เคยดูแลกันมาตั้งแต่ช่วงเข้าวงการแรกๆ พร้อมเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างคู่นี้ให้แฟนๆได้เห็นอีกด้วยค่ะ ซึ่งเจ้าตัวสาวปูไปรยานะคะยังได้หวนรำลึกความหลังกับเอศุภชัย โดยเล่าถึงวีรกรรมสุดแสบที่เคยทำมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการไปเซ็นสัญญาครั้งแรกที่ช่องเจ็ดการนั่งมอเตอร์ไซค์หนีกลับบ้านขณะถ่ายละครอยู่ หรือต้องเลือกระหว่างจะเรียนหนังสือหรือจะเป็นนางเอก และปิดท้ายด้วยการแอบไปประกวดมิสบิกินี่เพื่อแลกกับวิสกี้หนึ่งขวด แล้วเอามาเป็นของขวัญให้กับผู้ชายค่ะ งานนี้เอศุภชัยได้เขียนแคปชั่นไว้ว่าวีรกรรมสมัยนั้นเล่ากี่วันก็ไม่จบ เราผ่านมาทุกช่วงเหตุการณ์จริง ๆ วันนี้เล่าสู่กันฟังแล้วยิ้ม วันนั้นเล่าสู่กันฟังอาจมีร้อง ก่อนจะแท็กไอจีปูไปรยาไปค่ะทำเอาเรียกรอยยิ้มจากคนฟังได้ไปตามๆกันเลย
น้องปูนี่เมื่อก่อน ร้องไห้แบบร้อง
โหหนีเลยหนีเลยเคยไปล่าถ่ายละครแล้วอยู่ดีแบบนั่งมอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปเลยกองถ่ายตามตัว
กองไม่มีนางเอกอ่ะนางเอกหายอ่ะ
เออ อ๋อแล้วกองบอกเลยนะ บอกว่าเออคิวบอกว่าทำไมคิวยากจังว่าต้องเรียนหนังสือตอนกลางวันผู้จัดการกองบอกว่าเธอเลือกเอาเลยว่าเธอจะเล่นละครเป็นนางเอกหรือจะเรียนหนังสือบอกว่าง่ายค่ะหนูเก็บกระเป๋าก่อนนะคะเก็บกระเป๋ากลับบ้านเลยแล้วก็โทรบอกพี่เอไหนพี่เอบอกว่าหนูไปโรงเรียนได้ไงคะพี่เอบอกว่าเดี๋ยวพี่จัดการแป๊บหนึ่งที่ไม่ถึงกอง
เออ เออ ปรากฏว่าเป็นการหลอกล่อน้องปูเพื่อใช้มากองค่ะ
ใช่
ผ่านอะไรมาเยอะมากเลยเหรอผ่านอะไรมาเยอะมากค่ะ
มีกับกันเหมือนรวมหัว
เออมามีกัน
ปูเข้าไปในบ้านอ่ะรวมคุยกันอ่ะลุงหมามีกับพี่เอปูรู้เลย
หนีพี่เอ คุยเรื่องกูอีกแล้วอ่ะ
กันผู้กูแน่เลย
โชคดีนะที่หาผู้ให้กูได้ถ้าหาผู้ให้กูได้กูจะด่าว่าพวกมึงนั่นแหละกันกูเลยขึ้นคานกูเลยขึ้นคานจนถึงวันนี้เดี๋ยว
แล้ว กันกันตั้งแต่วันแรก
เห็นมาบอกแล้วว่าเรื่องเล่ามันเยอะมากสองคนเนี้ย
เยอะ เออ
เอ้ยกันนะเวลาพี่เอน้องปูเดินมานะตอนนั้นจำได้เลยใส่หมวกอะไรก็ไม่รู้เป็นหมวกที่เธอแบบว่าเหมือนร้อนร้อนเธอก็ใส่กระโปรงสั้นแล้วก็ใส่หมวกเดินมา
ใช่ ก็ร้อน ใช่พับกระโปรงไงพับพับพับ
เออแล้วพี่เอลุงหมามีนั่งคุยอ่ะเธอก็รู้เลยว่ามึงนั่งกันผู้กูแน่นอน
ใช่จริง
น้องปูก็ชักสีหน้าใส่เลยอะไรอะคะ
ไม่จำได้ว่าตอนที่ไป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 ประกวดมิสบิกินี่งานก้านคอขับอ่ะแล้วมันลงสยามบันเทิงแล้วคุณแดงเรียกเราไป
ใช่
แล้วคุณแดงบอกว่า
อย่าเพิ่งเล่าหมดสิเดี๋ยวเผื่อได้ไป
ไม่ แล้วคุณแดงบอกว่าแล้วเธอได้อะไรกับการที่ประกวดอ๋อเขาให้หนูวิสกี้ขวดหนึ่งค่ะหนูเลยไปแป๊บโอ๊ย
ได้ เบกกี้ขวด แบ็คแบ็คแบ็ควันนั้นได้แบ็ค
จริงพี่เอบอกว่าโอ้ my god
ปวดหัวมากโอ้ย my god ห้ามไม่ได้ด้วยเดี๋ยวนางอยากใส่บิกินี่เพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยเด็กทุกคนอ่ะบิลิสเบียกำลังมาอย่าง
วัยรุ่น
ใช
เนี้ย่นางก็
แล้วก็อยากได้แบ็คหนึ่งขวดเหมือน
จะได้
เอออยากได้
กันนะ
แบบนี้กลัว
แม็กหนึ่งขวดให้ผู้เดี๋ยวผู้จะได้ดีใจ
ใช่ จริง
ให้ผู้
จำได้จำได้